บ้านของพี่อยู่ที่เพชรบูรณ์ ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร กราบสวัสดีแมวมะปูนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียทุกท่านสารแนนิวนะครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครกันนะครับเนาะวันนี้นะครับก็มีข่าวนะครับเขาบอกว่านะครับชาวจังหวัดสมุทรสาครครับตื่นปานเหยียบงูนะครับบอกว่านะครับจะโดนพม่ายึดจังหวัดสมุทรสาครโอ้โห เป็นกันไปใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่ายึดแน่นอนมันจะยึดอยู่แล้วว่าอย่างนั้นบางคนบอกว่ายึดได้อย่างไรนะครับเนื่องจากนะครับ จังหวัดสมุทรสาครครับชาวพม่านะครับเขาเข้าไปอยู่มากกว่า10 ปีแล้วก็ชาวพม่านะครับเขาก็นะครับ ตั้งรกปกฐานอยู่ที่นั่นท่านผู้ชมคลอดลูกคลอดหลานนะครับได้เงินประกันสังคมคือมีสิทธิ์ ได้รับเงินค่าคลอดบุตรเหมือนกับคนไทยว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมที่จริงแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะส่วนตัวผมแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็นะครับได้ไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครหลายครั้งนะครับแล้วก็รู้นะครับว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีอำเภออยู่นิดเดียวก็หยุ่มเดียวประมาณ3อำเภอว่าอย่างนั้นเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำอ้อมล้อมอยู่ท่านผู้ชมใครอยู่จังหวัดสมุทรสาครบ้างยกมือขึ้นครับ ใครอยู่ จังหวัดใกล้ๆสมุทรสาครบ้างยกมือขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วใครนะครับเคยไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครบ้างก็ยกมือขึ้นมาเนี่ยว่าท่านเห็น การเป็นอยู่ของชาวพม่าเขาบอกว่าเยอะนะครับชาวพม่าอยู่เป็นหลายๆล้านนะครับแต่ว่าชาวจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีอยู่แค่500,000 คนว่าอย่างนั้นแล้วก็ชาวพม่านะครับที่เขาไปค้าขายไปประกอบกิจการอยู่ที่นั่นตอนแรกๆนะครับเขาบอกว่าชาวพม่าเนี่ยก็มาธรรมดานี่แหละท่านผู้ชมก็คือเข้ามาในไทยนะครับมาเป็นลูกจ้างก็คือมาทำงานก่อสร้างเป็นลูกจ้างตามร้านค้าตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมก็คือวงเล็บเป็นลูกจ้างนะครับท่านผู้ชมต่อมานะครับอยู่ไปอยู่มาบอกว่าอยู่นานนะครับท่านผู้ชมก็ตั้งร้านขายของเปิดกิจการเป็นของตัวเองท่านผู้ชมแล้วนะครับ คนไทยในจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าชาวพม่านะครับไปแย่งอาชีพหาอาชีพไม่มีเลยเดินไปไหนมาไหนเจอแต่ชาวพม่าร้านโทรศัพท์ก็เป็นของพม่าธนาคารก็มีตัวหนังสือพม่าอะไรก็พม่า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 หมดเลยท่านผู้ชม จริงหรือไม่หากจริง เขียนใต้คลิปว่านะครับจริงตามด้วยเลข4เลขเซิงผู้ใดมัก4มักเซิงก็เขียนมาท่านผู้ชมที่เคารพครับที่จริงแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบ เขาทำได้ท่านผู้ชมชาวพม่าทำได้เพราะอะไรนะครับเพราะคนไทยนั่นแหละนะครับอนุญาตให้เขาทำถ้าไม่มีคนไทยอนุญาตให้เขาทำนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้านะครับเนื่องจากบ้านเรานะครับเป็นประเทศไทยแล้วก็กฎหมายของไทยนะครับเขาห้ามชาวต่างชาตินะครับมาประกอบอาชีพในไทยนะครับถ้าประกอบอาชีพในไทยนะครับก็ต้องมีชาวไทยนะครับเป็นหุ้นส่วน ด้วยนะครับถือหุ้นด้วยไม่ฉะนั้นนะครับถ้าคุณมาเป็นธุรกิจเปิดเองนะครับคุณก็ไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้แต่ มีแล้วท่านผู้ชมนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งครับที่โด่งดังมากๆนะครับเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะครับหรือว่าภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นอย่าง ชาวต่างด้าวท่านผู้ชมมิงกะลาบาเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมไปนี่จะบอกให้นะครับบางคนนี่นะครับเขาไม่แปะนะครับไม่แปะหน้าไม่เอาแป้งแปะหน้าท่านผู้ชมแต่ว่านะครับเขานะครับพูดสำเนียงพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะครับถ้าไม่ค่อยชัดก็คือพูดไทยไม่ค่อยคล่องนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาฟังภาษาไทยออกบางคนก็พูดได้บางคนก็พูดไม่ได้บางคนนะครับพูดเก่งกว่าคนไทยรู้ดีกว่าคนไทยอีกโอ้โห เสดยยังจะแน่ เพราะอะไรนะครับเขาถึงมาอยู่ได้อยู่นมอยู่นานนะครับบางคนอยู่โจนนะครับอะไรเรียกว่าหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตหรืออะไรนะท่านผู้ชมที่แบบมาอยู่นานแล้วมันหมดอายุนะครับไม่ต้องไปต่อท่านผู้ชมอยู่ในนั้นเลยบางคนครับถือโอกาสนะครับอยู่ในไทยนะครับแล้วก็ไปได้ ผัวไปได้เมียนะครับเป็นคนไทยแล้วก็ขอสัญชาติไทยท่านผู้ชมขอเป็นคนไทยเลยเนื่องจากบ้านเขานะครับหากินยากเขาว่างั้นเนี่ยผมสัมผัสมาเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าการขอสัญชาติไทยต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเรื่องนี้แต่ว่านะครับเขาบอกว่ามีสิทธิ์ขอได้คุณต้องอยู่ประมาณกี่ปีกี่ปีว่าอย่างนั้นท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะครับคราวนี้จังหวัดก็น้อยๆอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับเดินไปไหนมาไหนก็พอแต่พม่าแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยรู้สึกว่าจะมีโรงงานเยอะท่านผู้ชมซึ่งนะครับคนที่เขาเป็นคนพม่าท่านผู้ชมเขาสามารถโทรศัพท์ไปบอกคนประเทศเขาน่ะประเทศพม่าน่ะโทรศัพท์ไปบอกอุ้ยเนี่ยถ้ามึงมานี่นะมาประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกูอยู่เนี่ย โรงงานเยอะเขารับทุกแห่งทุกคนเลย เงินเดือนรายได้นะครับแลกเป็นเงินพม่าได้เยอะมาก แต่อย่าลืมนะครับพม่าบางคนนะครับ ได้เงินเดือนเยอะกว่าคนไทยก็มี อันนี้ คุณว่าจริงหรือไม่ส่วนตัวผมจริงนะครับเพราะว่าคนพม่าบางคนนะครับ เขาทำอยู่นานเขาคล่องเจ้านายเขานะครับเขาก็ให้เงินเดือนเยอะกว่าคนไทยเนื่องจากคนไทยบางคนเพิ่งเข้างานใหม่แล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นคนเขาบอกว่าเป็นคนขี้เกียจหนักไม่เอาเบาไม่ค่อยสู้ท่านผู้ชม ขาดบ่อยลาบ่อยนะครับตื่นสายนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮานะครับท่านผู้ชมก็เปรียบเหมือนเขาเรียกว่าอันหมาขี้ข้านนะครับเขาเอาไปแลกคุท่านผู้ชมนะครับเขาก็เลยไม่ขึ้นค่าแรงให้นะครับเขาจะขึ้นให้เฉพาะคนที่เป็นคนพม่าแล้วก็แข็งแรงตั้งใจทำมาหากินตั้งใจทำงานบางคนนะครับรักเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยท่านผู้ชมสร้างบ้านให้ จริงอันนี้ครับคือ เขามาถูกทางเขาเข้าใจนะครับว่าการที่เขามาเนี่ยเขาขยันขันแข็งเนี่ยเป็นเป้าสายตานะครับให้เจ้านายเนี่ยมองอุ้ยมันเก่งมันไม่ทุจริตมันแบบรับผิดชอบงานนะครับมันไม่คดไม่โกงรักเหมือนลูกเหมือนหลานเขาบอกว่าลูกหลานของเขานะครับบางคนเฒ่าแก่บางคนเนี่ยลูกหลานนะครับ ไม่รักพ่อรักแม่เหมือนพม่ารักพวกเขานะครับเขาก็เลยแบบชื่นชม ปลื้มอกปลื้มใจครับว่าคนต่างประเทศแม้ไม่ใช่คนบ้านเรานะครับท่านผู้ชมมันก็ยังรักเรายิ่งกว่าลูกของเราเขาก็เลยสร้างบ้านสร้างเมืองให้ท่านผู้ชมเอ้ย บางคนได้สองหลังสามหลังท่านผู้ชมบางคนนะครับได้เงินกลับไปให้หาพ่อหาแม่กลับมาอีกท่านผู้ชมคือติดอกติดใจประเทศไทยเพราะว่าอะไรนะประเทศไทยนะครับงานเยอะแล้วก็ครับเงินก็ต่างกันค่าเงินนะครับพม่าเขาเรียกเป็นกีบหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าค่าเงินของพม่านะครับ คือถ้าเงินไทยเนี่ยเอาไปแลกพม่าพม่าก็จะได้ตังค์เยอะนะครับเนาะแต่ว่าถ้าไปอยู่พม่ามันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับจากเงินดอลลาร์มาไทยท่านผู้ชมก็คือนะครับบ้านเขานะครับค่าครองชีพก็แพงสูงไม่ใช่แพงค่าครองชีพแพงราคาอาหารก็สูงนะครับท่านผู้ชมสมมติว่าได้เงินเราไป10,000อาจจะไปแลกบ้านเขาเนี่ยได้ประมาณ เป็นล้านท่านผู้ชมแต่อย่าลืมนะครับว่าลดราคาบ้านเขาน่ะลด อะไรนะลดอย่างอ้ายมีรถอีแตน อ้ายมีรถอีแตนอีแตนมันแล่นบ่ไหวไม่ใช่รถอีแตนนะท่านผู้ชมมันเป็นรถ กระบะรถเก๋งอะไรประมาณนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับบอกว่าบางทีนะครับอันใหม่ๆอันรุ่นดีๆท่านผู้ชมราคาเป็นล้านประเทศบ้านเขาท่านผู้ชมโอ้นะครับแต่นะครับ ก็ อย่างว่านั่นแหละท่านผู้ชมจะไล่เขากลับบ้านก็ไม่ได้นะครับเขามาถูกต้องนะ มาถูกต้องแล้วก็บางคนมาไม่ถูกต้องก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่มองไม่เห็นนะท่านผู้ชม จะทำแต่ละทีนี่คนไทยมาดักหมดเลยท่านผู้ชมบางทีเจ้าของกิจการนะครับออกมาดักเลยท่านผู้ชมเส้นสายใหญ่นะครับมาเลยจุกรูจุกรูมาได้เลยนะครับ มันก็เป็นซะแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับทำให้นะครับพม่าเต็มบ้านเต็มเมืองเราท่านผู้ชมมาถูกไม่ถูกก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าเขาสามารถทำ ลงทุนทำกิจการในเมืองไทยได้ไปหาดูนะครับตลาดพม่าอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับลอง search หาใน Google นะครับว่าตลาดพม่าท่านผู้ชมหาทุกแพลตฟอร์มเลยท่านจะเห็นนะครับว่าจะเจอป้ายตลาดของเขาเนี่ยซึ่งไม่มีภาษาไทยนะครับมีแต่ภาษาพม่าอ้อยต้อยท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับล่ามภาษามือของเรานะครับวันนี้นะครับเรามาคู่กับล่ามภาษามือนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีท่าแม่มันจบแล้วแม่